มนุษยชาติพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเพื่อที่จะต่อกรกับเผ่าพันธุ์ที่คิดจะทำลายเผ่าพันธุ์ของตนเอง เพราะเขาพัฒนาพัฒนาพัฒนาอย่างไม่หยุดหย่อน วิจัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาค้นพบ สร้างมันขึ้นมา ทดลองมันทุกอย่าง และแน่นอน จากการทดลองพวกนั้นทั้งหลายเลย จึงทำให้พวกเขาได้ค้นพบพลังงานอันแสนยิ่งใหญ่ พลังงานที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ พลังงาน เกตเตอร์ สวัสดีผมเอง TAIDA_MAN คนดีคนเดิม วันนี้ผมจะมาบ่นเรื่องเกตเตอร์ในฐานะที่มันได้เอามาทำเป็นอนิเมะครั้งหนึ่งในชื่อภาค Getter Robo Arc จะเป็นภาคจบของอ่าซีรีส์เกตเตอร์ที่มันดำเนินมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปีได้แล้วมั้ง ก็หนึ่งผมควรจะเริ่มเรื่องทุกอย่างด้วยการบอกว่าเรื่องนี้ทำโดยใครเป็นยังไงนะ เรื่องนี้ทำโดยผลงานร่วมของโกนากาอิผู้แต่ง Devilman แล้วก็มาชิก้าแซด แล้วก็วาดภาพประกอบโดยเคนอิชิคาวะในฉบับมังงะ ส่วนสองคนนี้ก็เพื่อนๆกัน ผมว่าอย่าเสียเวลาไปดูประวัติกันเลยดีกว่า เรื่องราวมันมีว่าโกนากาอิที่กำลังนั่งทำมาชินก้าแซดอยู่นั้น เขากำลังทำไปถึงท้ายๆ บริษัทของเล่นได้เดินเข้ามาในฉาก อะไรนะครับบอส มึงอะไปทำของเล่นที่แม่งแบบรวมร่างกันได้ดีกูอยากได้หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะกูว่าแบบมาชิก้าแซดมันปัง อ๋อได้ได้ครับ เออฝากด้วยแล้วกันนะ เฮ้ย เคน เคน เฮียอะไร กูอยากได้คนมาช่วยทำการ์ตูนหุ่นยนต์เรื่องใหม่วะแบบประกอบร่างได้ด้วยอะ ฮะ ไอ้เหี้ยถ้าเป็นอย่างนี้กูก็สามารถดังได้อะดิกูแม่งนักเขียนโนเนมอยู่ด้วยวะถ้ากูไปช่วยเพื่อนกูแล้วก็กูดังแน่นอนเลยวะ เรื่องราวตากผ้ามันจะ feel ประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นการกำเนิดเกตเตอร์ซึ่งแน่นอนว่า นะมัน epic กว่าที่คุณคิดเอาไว้อีก ในเช้าสดใสวันหนึ่งที่โกนากาอิได้ไปเห็นรถสามคันชนกันซ้อนคัน โอ้ไอ้เชี่ยแม่ง ถ้าหุ่นรวมร่างกันด้วยการเอาสามลำมาชนกันนี่น่าจะเฟี้ยวมากเลยนะเนี่ยและหลังจากนั้นก็ถือให้กำเนิดออกมาเป็นยานสามลำสามรูปแบบที่มีชื่อว่าอีโก้จากัวแบร์และแน่นอนยานสามลำสามารถประกอบร่างกันได้เป็นหุ่นสามรูปแบบได้แก่ Getter วัน ทู ทรี ต่อไปจะเป็นรวมซีรีส์อนิเมะ Getter มังงะผมจะไม่นับเพราะผมไม่ได้อ่าน ภาคนี้ผมพูดอะไรกับมันไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะผมยังไม่เคยดูภาคนี้มาก่อนแต่เท่าที่ผมจำได้เนื้อเรื่องของภาคนี้จะเกี่ยวกับการที่จักรวรรดิไดโนเสาร์บุกขึ้นมาบนโลกเพื่อที่จะทำให้โลกกลับไปเป็นยุคสมัยของมัน โดยที่มันมีตรรกะความคิดว่าฮ่าฮ่าไอ้พวกมนุษย์โลกมันทำให้โลกเสงเครงพวกกูจะกลับขึ้นมาปกครองโลกนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ทำให้โลกนั้นดีกว่าเดิมสถาบันวิจัยพลังงานเกตเตอร์ของดอกเตอร์ซาโตเมะจึงพัฒนาหุ่นยนต์ที่ใช้พลังงานเกตเตอร์เรย์ขึ้นมาก็คือเกตเตอร์ หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้ส่วนถ้า ตกห้องอะไรก็นะ ผมไม่เคยดูภาคนี้มาก่อนขอโทษด้วยแล้วกัน Getter Robo G เป็นภาคต่อจาก Getter ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งแน่นอนภาคนี้ผมไม่เคยดูอีกแล้ว ถ้าเนื้อเรื่องผมยังพอจำได้อยู่ แต่ถ้าเป็นตัวรายละเอียด ลึกๆอย่างเงี้ยผมไม่ได้ดูฮะ <laughs> ภาคนี้มันเก่าเกินไปว่าที่ผมจะหามาดูได้นะ ภาคไทยมันก็ไม่มีด้วย ใครใครไม่มีใครทำแฟนซับเลยปะโซเบ เรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไปเจอกับ ยู เอฟ โอ แล้วแม่งก็กลายพันธุ์กลายเป็นเอ่อโอนิในวิกิมันบอกมาอย่างนี้ <laughs> แล้วมันก็ได้ตั้งชื่อจักรวรรดิรอบนี้ว่าจักรวรรดิไฮยอกกิ ซึ่งพวกมันนั้นมีแผนอันแสนยิ่งใหญ่ที่กำลังจะ ยืดยืดคองโลก ซาโอโตเมะซังก็เลยต้องไปเรียกตัวคนขับเกตเตอร์จากภาคที่แล้วมาช่วยกันกำจัดไอ้จักรวรรดิที่ชื่ออ่านยากชิบหายไอ้จักรวรรดิเชี่ยเนี่ย นั่นแหละนะ เนื่องจากภาคนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจักรวาลหลักเลย ผมจึงไม่ได้คิดที่จะหามามาดูเลยด้วยซ้ำ Getter Robo Go เป็น Getter original โดยที่ไม่มีโกนากาอิหรือเคนอิชิคาวะมาเกี่ยวข้องแม้แต่น้ำหยดเดียว ไม่นับฉบับมังงะนะ ถ้าฉบับมังงะนั้นเคนอิชิคาวะเป็นคนทำขึ้นมา โดยที่มีเนื้อเรื่องต่อจาก Getter Robo G แบบทันที ส่วน Getter Robo Go ฉบับอนิเมะนั้นแนะนำว่าอย่าหามาดูดีกว่านะ มันจะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าจะดูก็ได้ ถ้าน้ำมันเป็นการ์ตูน super robot เรื่องดีๆเรื่องหนึ่งก็ยังพอทำได้ เนื้อเรื่องดำเนินอยู่ในปี สองพัน เอ็กซ์ โดยที่มีตัวร้ายในภาคนี้ก็คือด็อกเตอร์เรนโดที่ได้สร้างเหล่าเมทัลบีทขึ้นมาเพื่อที่จะทำแผนอันสุดแสนยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อน เป็นยิ่งใหญ่แบบแผนนี้ยิ่งใหญ่มาก เป็นแผนที่ตัวร้ายทุกตัวเนี่ยไม่เคยคิดจะทำกันมาก่อนเลย แล้วแผนนั้นก็คือ ยืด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 
คอ โลก
ด็อกเตอร์ทาชิบานะที่ได้รับคำไหว้วานจากกองกำลังป้องกันตัวเองญี่ปุ่นให้สร้างหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าเก็ตเตอร์โรโบขึ้นมาเพื่อต่อกรและรับมือไอ้พวกด็อกว่าร้ายสติไม่สมประกอบทั้งหลายแหล่ที่แม่งชอบโผล่มาในอนิเมะแนวหุ่นยนต์ซุปเปอร์โรบอท
熱くなれ夢見た明日を必ずいつか捕まえる。走り出せ振り向くことなく冷たい夜を突き抜けろ。
ชินเกตเตอร์โรโบอามาเกดอนเป็นเนื้อเรื่องในจักรวาลแยกของจักรวาลเกตเตอร์ โดยที่ภาคนี้นั้นสนุกที่สุดเท่าที่จะว่าได้เลยด้วยซ้ำภาคนี้เป็นภาคแรกของหลายๆคนที่หัดดูกันคนรู้ส่วนใหญ่รู้จักเกตเตอร์ได้ก็เพราะภาคนี้ ภาคนี้จะเป็นแนวทางใหม่ของการดำเนินเรื่องสไตล์เกตเตอร์ของเคนอิชิคาวะสังเกตได้จากลายเส้นที่จะดูดิบและเถื่อนขึ้นมาจากลายเส้นปกติจากประมาณสามภาคที่แล้วที่มันดูหน่อมแนมไปเลย ภาคนี้นั้นจะดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในจักรวาลคู่ขนานโดยที่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าวันสิ้นโลก จากการบุกรุกของอินเวเดอร์พวกมันจะทำให้โลกถึงการสูญสิ้น โดยที่มันอ้างเหตุผลเกี่ยวกับไอ้เหี้ยพลังงานเกตเตอร์หาเหี่ยวเหี้ยอะไรนั่นแหละแนะนำให้ไปดูกันเองดีกว่านะเพราะเนื้อเรื่องมันจะซับซ้อนมากกว่า มันจะเฉลยอะไรด้วยมันก็จะทำให้เราเห็นอะไรมากกว่าเดิมมันคือการเปิดจักรวาลเกตเตอร์ดีๆนี่แหละ แนะนำแนะนำภาคนี้แนะนำที่สุดเลย ชินเกตเตอร์โรโบปะทะนีโอเกตเตอร์โรโบ เป็นอ่ามินิซีรีส์จักรวาลแยกอีกแล้วเหรอวะ อืมสี่ตอนจบเป็นมินิซีรีส์นะนะจบง่ายๆไวๆเลยก็คือการเอาภาค เกตเตอร์โรโบโกฉบับมังงะมาดัดแปลงใหม่ แล้วก็เติมอะไรนิดๆหน่อยๆตัดเยอะชิบหายอะไรประมาณนั้นส่วนเนื้อเรื่องก็เกี่ยวกับการที่จักรวรรดิไดโนเสาร์เจ้าเก่าเจ้ากรรมบุกขึ้นมาบนโลกอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปเป็นระยะเวลานาน หลังจากเหตุการณ์ที่นิวยอร์กจึงทำให้พลังงานเกตเตอร์ถูกแบนจากนานาชาติ ศูนย์วิจัยพลังงานเกตเตอร์และซาโอโตเมะซังและก็ฮายาโตะคุงจึงจำเป็นต้องทำเกตเตอร์จากพลังงานไฟฟ้าขึ้นมานั่นก็คือ Neo Getter หรือ Getter Go บัตรปรับแต่ง ต่อกรกับจักรวรรดิไดโนเสาร์นั่นเอง สี่ตอนจบนะอย่าลืมไปดูกันด้วยหาดูง่ายๆ New Getter Robo หรือในชื่อไทย อภินิหารหุ่นสามพลัง กำเนิดใหม่สายพันธุ์โหด เรื่องราวในภาคนี้มันจะเป็นการ reboot จักรวาลใหม่หมดเลย แต่ตัวของเคนอิชิคาวะและโกนางาอิยังคงทำหน้าที่กำกับและดูแลเรื่องนี้อยู่ ก็คือลายสังเกตได้จากลายเส้น ลายเส้นยังมีความเป็นตัวของเคนอิชิคาวะอยู่ ยังมีความดิบ ยังมีความเถื่อนอยู่ ภาคนี้จะเถื่อนแบบเต็มสูบ ใครที่แบบดูเกตเตอร์ภาคเกตแล้วมาแล้วรู้สึกเออมัน super robot ไม่ค่อยเลือดสาดเท่าไหร่ ภาคนี้บอกเลย มึงเห็นยักษ์ไส้กระต่ายนี่คือเรื่องปกติเลยแหละ เรื่องราวในภาคนี้จะเกี่ยวกับการที่โอนิมันบุกมาที่สถาบันวิจัยของซาโตเมซัง ซาโตเมซังเลยสร้างเกตเตอร์รุ่นใหม่ออกไปสู้กับไอ้พวกยักษ์พวกนั้นนะ และเรื่องราวมันก็เริ่มบานปลายไปไกล และแน่นอนว่าภาคนี้นั้น นะ เป็นภาคที่สามารถเริ่มดูใหม่ตั้งแต่แรกได้จากภาคนี้ได้เลย คือถ้าอยากดูภาคไหนภาคแรกแนะนำดูภาคนี้ เพลงเพราะเนื้อเรื่องดี ภาพสวยประมาณหนึ่ง ก็สิบสามตอนจบเนาะ หาดูได้ ยังหาดูได้อยู่ ลองไปหาพวกบูเลดูน่าจะยังมีอยู่นะ หรือไม่ก็พวก วี ซี ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอไม่พูดถึง Getter Robo Arc ในคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าบางทีที่ผมอาจพูดออกไปเนี่ย มันจะไปบ่งบอกเนื้อเรื่องสำคัญ หรือส่วนสำคัญของ Getter Robo Arc ได้ Getter Robo Arc มันจะเป็นภาคจบ ของตำนาน Getter Getter ตำนานเกือบ ห้าสิบ ปี อยู่กับพวกเรามาอย่างยาวนาน หลังจากที่เคนอิชิคาวะได้เสียชีวิตลงไปในปี สองพันหก Getter Robo Arc ไม่ได้เขียนต่อจากฉบับมังงะ ทุกอย่างจบลง โดยที่ทุกอย่างค้างคาไว้ ตำนานที่ไม่ถูกสานต่อ ถูกเอามาทำเป็นอนิเมะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างยิ่งใหญ่ และทรงพลัง นี่ เป็นเพียงแค่จุดจบ ที่จะนำพาไปสู่จุดเริ่มต้นอันมากมาย ของตำนานเกตเตอร์ ผมรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนถึงจุดจบนะตรงนี้ ผม ทำคลิปนี้ขึ้นมาด้วยอาการหลอนเกตเตอร์อย่างหนัก ถ้าข้อมูลบางอย่างผิดพลาดไปหรือผมตกอะไรไปสักอย่าง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการ ฉลองกับการที่ Getter Robo กลับมาทำอนิเมะครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนี้ บ๊ายบายครับ